เป็นเมียฝรั่งแล้วยังต้องมานั่งทำงานอยู่เหรอนะคะ เป็นเรื่องราวของน้องคนหนึ่งเข้ามาเล่าให้ป้าแก้วฟัง เธอบอกว่า เธอได้รู้จักกับฝรั่งคนหนึ่งนะคะ เธออยู่ จังหวัดอุดร แล้วก็ กลางคืนเธอก็ไปเที่ยวตลาดไนท์นะคะ กลางคืนอยู่ที่จังหวัดอุดรเนาะ ก็พาลูกไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นไปกินข้าว เธอเป็นแม่ม่ายลูกติด2คนนะคะ เธอมีอาชีพรับจ้างซักเสื้อผ้าซักรีดเสื้อผ้านะคะ แล้วก็บังเอิญได้เจอกับฝรั่งคนหนึ่ง เขามากับเพื่อน เพื่อนของเขา เขาบอกว่าเขามาประเทศไทยตรงเนี้ยครั้งแรกนะคะ มากับเพื่อน มาเจอเธอก็เดินชนกันนะคะ เหมือนพรหมลิขิตนะคะ เหมือนนิยายเลย เดินชนกัน หลังจากนั้นก็แลกเบอร์โทรกัน เธอก็ฟังภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยนะคะ แล้วทีนี้ แฟนของเพื่อนเขาก็เลยแปลให้ฟัง แล้วก็แลกเบอร์โทร แลกอีเมลกันนะคะ หลังจากนั้นก็คุยกันเรื่อยมาเนาะไม่ใช่สิ หลังจากนั้นอีก2วันเขานัดเธอทานข้าวอีก เธอก็มานะคะ ทีนี้เธอไม่ได้พาลูกมาด้วย เธอมาคนเดียว ก็ไปเที่ยวไปอะไรด้วยกัน ก็ในช่วงที่เขาเหลือเวลาอยู่ในเมืองไทยอีก10วัน เขาก็เลย บอกให้เธอไปอยู่กับเขาที่โรงแรมไหม เธอบอกไม่ต้องมาบ้านฉัน ฉันอยากให้คุณเห็นบ้านฉันนะคะ ก็มาอยู่บ้านเช่านะคะ บ้านเช่าบ้านเดี่ยว2ห้องนอนนะคะ ก็ซักเสื้อผ้ารีดผ้าอะไรไปด้วย เขาก็น่ารักนะคะ เขาก็มาช่วยเธอซักเสื้อผ้ารีดผ้า แล้วก็เอาเสื้อผ้าไปส่งด้วยกัน เธอมีมอไซค์พ่วงนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ มีมอไซค์พ่วง หลังจากนั้นพอก็ใช้ชีวิตด้วยกันแบบนี้ หลายคนอาจจะถามว่าไอ้เพิ่งเจอกันทำไมพาผู้ชายมาฝรั่งมาบ้านแบบนี้ ถ้าเกิดเขาเทเขาไม่อะไรจะไม่อายคนเหรอ เธอบอกเธอไม่อายนะคะ เพราะว่าจะไปอายทำไมกับปากชาวบ้านไม่ได้ช่วยทำมาหากินนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะกลับไปผู้ชายคนนี้ทิ้งเงินให้เธอไว้ 5,000 บาทนะคะ ซึ่ง คนอื่นอาจจะมองว่าเป็นเงิน 5,000 บาท เป็นเงินไม่เยอะ แต่สำหรับเธอเธอบอกว่าเป็นเงินเยอะมากนะคะ หลังจากที่เขากลับไป <coughs> เขาก็ติดต่อเธอเรื่อยมานะคะ หลังจากนั้นอีก2เดือนเขาก็ส่งโอนเงินมาให้เธอทุกเดือนเดือนละ 10,000 บาทนะคะ เป็นแบบนี้แล้วก็ในปีถัดมาเขาก็มา หาเธอนะคะ แล้วก็ มาจดทะเบียนแต่งงานนะคะ ผูกข้อไม้ข้อมือ ถามว่าเธอไม่มีพ่อแม่เหรอ เธอมีพ่อแม่นะคะ แต่พ่อแม่เธอก็ไม่ได้ว่าอะไรนะมีผัวไทยมึงก็ไม่ได้มาเลี้ยงดูกู มีผัวฝรั่งกูไม่สนใจนะ หลังจากนั้นชีวิตเธอก็ดีขึ้นนะคะ ไม่ลำบากเหมือนเดิม แต่นะคะเปลี่ยนจากเขาเปลี่ยนจากรถมอไซค์พ่วงข้างซื้อรถยนต์ให้เธอ ก็เป็นรถมือสองนะคะ ซื้อเงินสดนะคะราคา 200,000 กว่าบาทนะคะ เธอก็ ดีใจนะคะ หลายคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ซื้อปิกอัพ ซื้อปิกอัพมันก็ไม่สะดวก เท่ารถยนต์นะ เธอบอกแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะก็ติดต่อกันแบบนี้เรื่อยมา หลายคนรู้ว่าเธอเป็นเมียฝรั่ง แต่ยังเช่าบ้านอยู่บ้านหลังเดิมที่เธอเคยเช่า มีเพิ่มขึ้นมาแค่รถยนต์แค่นั้นเองนะคะ รถพ่วงข้างบางทีเธอก็ต้องไปส่งเสื้อผ้าด้วยรถพ่วงข้าง คนรอบข้างเธอถามว่าทำไมเป็นเมียฝรั่งแล้วไม่อยู่บ้านเฉยๆเขาส่งเงินให้ตั้งเดือนละ10,000ทำไมยังมานั่งซักผ้ารีดผ้างกๆรับจ้างเป็นขี้ข้าชาวบ้านเขา เธอบอกว่าก็ไม่เห็นเสียหลาย เธอได้เงิน10,000มา เธอก็เอามาใช้ เธอได้เงินจากการรับจ้างรีดเสื้อผ้าซักรีดเสื้อผ้า เธอก็เก็บไว้ก็เป็นเงินเธอ แล้วอีกอย่างลูกสองคนก็ กินใช้ตลอดแล้วเขาก็โตไปเรื่อยๆนะคะ เธอบอกว่าเธอไม่ประมาทในชีวิต แฟนเธอก็มาแล้วทีนี้เขานะ <laughs> เขาอยากชวนเธอกับลูกไปเที่ยวต่างประเทศ เธอบอกว่าฉันทิ้งลูกค้าที่นี่ไม่ได้ ซึ่งเขาก็น่ารักนะคะ ก็บอกไม่งั้นไม่เป็นไร เขาก็เดินทางมาหาเธอเองนะคะ แล้วอีกปีหน้าเนี่ยเขาจะเกษียณอายุ เขาจะย้ายมาอยู่เมืองไทยกับเธอนะคะ เขา plan ว่าจะซื้อบ้าน นะคะ จะซื้อบ้านให้เธออยู่แล้วให้เธอเลิกทำอาชีพนี้ แต่เธอบอกว่าเธอไม่เลิกได้ไหม เพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็ยังเป็นเงินที่ฉันหาได้อยู่นะคะเขาก็ตามใจนะคะ เธออยากจะซักรีดเสื้อผ้า อยากจะเป็นลูกจ้าง อยากจะทำอะไรเขาสนับสนุนเต็มที่ เธอก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่ง เราได้อะไรจากเรื่องนี้นะคะ เราได้หนึ่งคือไม่สนใจว่าคนรอบข้างจะคิดเห็นยังไง เอาความสุขตัวเองเป็นหลักนะคะ คือใครจะบอกว่าเป็นเมียฝรั่งแล้วทำไมก็นู่นนี่นั่นนะคะ เธอไม่เคยบอกนะคะว่าฝรั่งส่งเงินให้เดือนละเท่าไหร่นู่นนี่นั่น รู้แต่ว่าเธอมีแฟนฝรั่งนะคะเพราะทุกครั้งเข้ามาเมืองไทยก็มาอยู่ที่บ้านเช่าของเธอหลังนี้นะคะ ซึ่ง เรื่องนี้ ให้เราเห็นว่าคือไม่ต้องสนคนรอบข้าง ใครจะพูดยังไงคิดยังไง อะไรก็ช่าง จะมีผัวรวยมีอะไรรวยก็ช่าง มันก็เงินเขา แต่เธอทำงานรับจ้างนะคะ เธอรับจ้าง เธอก็ได้เงิน แฟนส่งให้ก็เป็นเงิน และอีกอย่างหนึ่งเขาก็รักเธอนะคะ แล้วก็จดทะเบียนสมรสกับเธอนะคะ นี่ก็เพียงพอแล้วสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกแบบนี้ แล้วคุณล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้แบบไหนอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ